Pose with the fans. Pose with the, pose with the, pose, pose with the fans. Pose with the, pose with the, pose, pose with the fans.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสามคนจะมาเยี่ยมชม หอพระพิฆเนศ2นะคะ อยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ ไปกันเลย ค่ะ ทางเข้านะคะ ตรงไปที่หน้าคณะเลย จะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ อยู่ห้องหอศิลป์พระพิฆเนศ2นะคะ เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปนะคะ เราจะเจอรูปภาพติดฝาผนังมากมายเลยค่ะ แล้วผลงานชิ้นแรกที่เราจะเยี่ยมชมนะคะ ก็คือผลงานแผ่นดินบรรพชนค่ะ ค่ะ ผลงานประติมากรรมชิ้นนี้นะคะ ประกอบสร้างอย่างประณีตและอดทนค่ะ โดยการใช้เม็ดข้าวเปลือกต่อกันทีละเม็ดจนเกิดเป็นพื้นผิวที่หนาแน่นแต่ยังมีช่องว่างเล็กๆ แทรกอยู่ระหว่างรอยต่อค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราเยี่ยมชมรูปภาพวาดค่ะ ที่ติดฝาผนัง ไม่ว่าจะเป็นพวกศิลปะอื่นๆนะคะ ที่เป็นผ้าเศษผ้าหรือผ้าลายไทยอะไรต่างๆที่โชว์ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเยี่ยมชมผลงานชิ้นที่2ค่ะ ผลงานชิ้นที่2นะคะ เป็นชื่อผลงานสำรวจการแสดงออกทางศิลปะภายใต้สีความอิ่มตัวค่ะ ค่ะ ต่อมาหนูจะมาบรรยายว่าศิลปะการวาดภาพคืออะไรนะคะ ศิลปะการวาดภาพคือกระบวนการสร้างสรรค์ผลงานโดยใช้เส้นเป็นองค์ประกอบหลัก เพื่อถ่ายทอดความคิดจินตนาการ อารมณ์ ความรู้สึก หรือเรื่องราวต่างๆ ออกมาในรูปแบบที่มองเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพคน สัตว์ สิ่งของ ธรรมชาติ หรือสิ่งสมมุติที่เกิดจากความคิดของศิลปินค่ะ ค่ะ จุดมุ่งหมายของศิลปะการวาดภาพนะคะ 1. เพื่อสื่อสารความคิดและอารมณ์ค่ะ ศิลปินใช้แทนคำพูดถ่ายทอดความรู้สึก ความสุขและความเศร้า ความรักหรือความฝัน 2. เพื่อความงามและความเพลิดเพลินค่ะ การวาดภาพเป็นการสร้างสุนทรียภาพให้ผู้ชมรู้สึกผ่อนคลาย และชื่นชมความงามค่ะ 3. เพื่อการศึกษาและการสื่อสารข้อมูล ใช้วาดอธิบายแนวคิดวิทยาศาสตร์ สถาปัตยกรรม หรือประวัติศาสตร์ค่ะ เช่น แผนผัง ภาพประกอบ หรือโบราณคดีค่ะ 4. เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมค่ะ การวาดภาพสะท้อนวิถีชีวิตประเพณีของความเชื่อแต่ละยุคสมัยค่ะ เช่น จิตรกรรมฝาผนังภาพในวัดค่ะ ค่ะ สรุปนะคะ ศิลปะการวาดภาพไม่ใช่แค่การลากเส้นหรือระบายสีเท่านั้นค่ะ แต่เป็นการสื่อสารจิตใจของมนุษย์ผ่านปลายพู่กันหรือดินสอค่ะ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความงามของโลกภายในและภายนอก ทั้งยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความคิด จิตใจ และวัฒนธรรมของมนุษยชาติอย่างลึกซึ้งด้วยค่ะ